ครับผมวันนี้ก็นะมาซื้อโรตีกันมาซื้อโรตีแป้นรอยกินกัน อยากกินโรตีเหนื่อยข้าวขาดก้นตกโควิดกักตัว ลำบากขาดที่บ้าน เออจัดเย่เย่เย่เดี๋ยวมาเลยกันเลยนะครับโรตีตามสั่งของเราเป็นมันเพื่อนนะครับนี่ตอนนี้ก็อยู่หน้าหน้าเซเว่นน้ำพุนะ เลือดในร้านเลือดในร้านบางบางเส้นร้านเดียวเลย นี่เป็นร้านโรตีโรตีสั่งได้นะแต่ว่าต้องเป็นโรตีสั่งแต่โรตีอย่างเดียวนะ
โอ้ sorry เออแม่โอ้ยลุง
เออนั่นแหละ
ไม่แล้วนี่ไปแล้ว นิดเดียวนะตรงนี้
ไม่พูดไม่พูด
เออไปก็ ระยะหนึ่งเมตร
ฮะ
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
นี่หนึ่งเม็ดแล้วนี่
วัดเลยวัดเลย
อู้
<laughs> เออเลื่อนเลยเลื่อนเลย
โอ้ย เก็บที่น้อง
เด้อบอก
อ่า
แบงห้าลูก
อ่าเอาเอาไปงานรู้รวมกันโรตีตามสั่งนะครับเดี๋ยวรวมมาเลยมันมันฟังกันเลยนะครับผม
อืม
เอาร้อยๆเอาร้อยๆ
อืม
บางเส้นใจดีนะอยู่หน้าเซเว่นน้ำพุ
นี่ มาแล้วลูก
มันมัน
ลูกลูก
อ่า
เอ้ย
ครับผมมาเลยเลยนะครับผมนี่การเอาแป้งมารวมกันของบ้างนะ ร้อยร้อยร้อยเจ้านี้ถ้าใครขี่รถมาลาดน้ำพุก็มาซื้อกินกันได้นะโรตีบางบางข้าวถึงกี่โมงนี่กี่โมงถึงกี่โมง
เลย ยังใกล้จะหมดแล้วนี่
เดี๋ยวจะมาแล้ว
อืม
นี่น่าว่าเม็ดที่เราเนี่ย
หาไฟสุดท้ายไหมนี่
อืมมายังอยู่
ยังยัง
ยังห้าเป็นอยู่
ยังยังยาแม่งกันนะ
อืม
เอาไว้เม็ดที่
โอ้ห้าเป็นแล้วนะ
เดี๋ยวแค่ ลุงลุงเข้าไปดีนิดนึง
ได้เลยเลยการนี้ก็
การควัดการควัด
การควัดการควัด
มัน ควัดแป้งโรตี
นี่ครับการพลิกการพลิก
มัน น่ากินข้อข้อแบบคิปปี้คิปปี้นะครับ
อืม
ข้อแบบกรอบๆนะกรอบๆหน่อย
ได้
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดรอบสองระบาดนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยไม่ใช่ว่าที่ว่านั่นน่ะนี่เราก็โอมาว่าพยายามมาเลยช่วงคนน้อยๆไม่ก็มีคนมาวันนี้
อืม
ดูดูแลตัวเองและสังคมกันด้วยนะครับผมโอ้คนเดียวอยู่ตู้
ใจโตเลย
ให้ให้น้องก้อนไหมให้น้องก้อนไหม
เจโตเลย
ให้น้องก้อนไหมได้เราไม่แคบ
ไม่ใช่แล้วบังควัดเพื่อเรา
ไม่
แว่นแว่นดาวนี้เลยแว่นแว่นเต็มรถเลย
นี่นะ ไข่กี่ลูก
เหมือนเดิมครับผมใครใครห้ารู้ครับผม
ห้าลูกเลยนะ
ใส่กล้วยกันมาใส่กล้วยกันมากล้วยกล้วยกล้วยใหญ่กัดนี่
โอ้ หล่นเท้าแล้ว
เออ จนท้าเลยท่านผู้ชม
วาดวาดวาด
นมกล้ามาลิไม่สนับสนุนนะ
อืม
การมาลีไม่สนับสนุน และสำหรับไก่กี่รถป้านมาลาดน้ำพุก็หมดแวะซื้อกินได้ครับพิซซ่าบางเส้น
อืม
พ่อค้าใจดีนี่อัธยาศัยดีนี่ โต
หรือใจดี
ฮะ ไม่ ร้อยกันไม่ใช่ไร
นี่ต้องยิงหน้าพระพอขาก่อนมานี่
สั่ง <laughs> สั่งสั่งได้นะที่เอากี่แผ่นรวมกันหรือว่าที่เอาผันพรื้นะสั่งได้โอ้เปลือกไข่ไม่เอา
ครับโอ้ <laughs>
เปลือกไข่ไม่เอาเปลือกไข่ไม่เอา
รักไก่แมวนะ
ครับผม
โอเค
โอ้ยท่านผู้ชมในไข่นี่
มัน
อ่าสุด
อย่า
อืม
เหนื่อยๆวันนี้
ๆมันสุดยอดเลย
นี่เนาะ
เล่นไหม
อืม
อืม
อืม อย่าให้มันชุดตัว
เนาะ เอ
<laughs>
อ
บังบังค่ายตรงนี้ทีเดียวเลยใช่ไหมครับผม
ทีเดียวเลยไม่ไปไหน
อ๋อทีเดียวเลยนะ
<laughs> ค่ายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
บ่ายสองมา
ไม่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 
บ่ายสอง
อืม
ไม่มีกำคมแล้วนะเกมนี้
มันมีคำคมเหรอ
ครับกำคมไม่ได้
คำคมเหรอ โรตีใส่ไข่
ครับ
แต่เรามันใส่ใจเย่
<laughs> ไม่เชื่อ
เอียนะมอง ฮะ
ไม่เชียบเลยพี่ก็ไม่เชียบเลย
ไม่เทียบเลย
ครับ
พลิกเลยนะ
อ๋อ โอเคครับ
ขนาดกลวยอย่างใส่โรตี
เอ่อ
อืม
เร็ว
<laughs> แล้วโรตีทำไมใส่กลวย <laughs> เชียบว่าล่ะ
ใส่ของน้อง
เอ้ย
อย่าน่ากินมาเลยพ่อไปกอกๆมา
เอาแบบเกลาะเนาะ ข้างในแข่งกันเลย
ข้างในดิบเลยกรอบนอนในดิบ
อยู่ข้างร้านเซเว่นนะ ร้านน้ำพี่ตู้ปิดยังวะ
โอ้เฮ้ยโล
ครับพี่ก็
ฮะ
ร้านน้ำพี่ตู้ปิดยังวะ
เดี๋ยวเลยเอ๊ะ
ไม่ซื้อครับไม่ซื้อ
นี่นะ
โอ้
อ่ะ
เป็นใหญ่กัดเป็นใหญ่กัดไอ้ยา
อย่านั่งงี้เลย
ไอ้ยาเป็นใหญ่กัดท่านผู้ชม
อืม
ไอ้ยาน่ากินไหมทะเลดิ
เออเดี๋ยวลุกเลย
เอ้ย
ห้ามือยายว่ามือยายว่าว่ามือแล้วอะ
อืม
เออ
โรตีเป็นร้อยครับ
ลงเพชรเลย
ลงลง YouTube ด้วย
เออ
เดี๋ยวจะบังนะพาไปดูนะ
อืม ทั่วเลยทั่วลุกเลย
ช่อง GNN Channel
Get get very good.
อ่าจะจีนจะจีนจะจีน
ก็ภาษาบังหน่อย มีไหม
มีไหมได้เลย
พอไหมนมพอไหม
อ่าพอพอพอโอเคครับ
พอนะ
ก็ก็ว่าน
โอเค
เซ่เซ่นี่กันไหมเซ่พวกนี้กันไหม
ไม่ต้องมึง
ไม่ต้องนี่หวานแล้ว
เออล้นเลยนี่
โอเค
นี่ อย่าน่ากินกัดนี่
เออ อือหือ
อืมมายึดถึงเสียได้
อืม จับไหม
ทราบแบบ อืม
เออ
อย่านุ่มร้อนๆเลย เอ๊ะจะเต้น นั่นแหละ
นี่เลยนะ
อืมกับผม
ตั้งหน้าตั้งตาเลยครับตอนนี้
เหนื่อยก้าว <laughs> เหนื่อยก้าวครับเหนื่อยก้าวครับ
ที่บ้านที่บ้านไม่มีอะไรกินเออค่ายมัดเลย
มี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 
ค่ายมัดเลย
โอ้สุดยอดเลย
กับผม
ครับ
นี่ครับโรตีแผ่นร้อยนะครับผมของเรา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราลงคลิปเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม
แต่ใกล้สองงาน
ไปซื้อน้ำเพี้ยนไปเพื่อนไป
ฮะ
ไปซื้อน้ำเพี้ยน
เจอน้ำเลย
ไปซื้อน้ำมัน ไปซื้อน้ำลักเกลดิ
บ้างครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับอืม
อย่าลืมนะครับว่าร้านพิซซ่าร้านเออร้านพิซซ่า <laughs> ร้านโรตีร้านโรตีบางเส้นมาด้วยนะถ้าเป็นเพื่อใครเกรถป้านมาลาดน้ำพุขนมากับแวะกินกันได้เลยร่อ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 ย
อืม
ด้วยด้วยไม่กินดีครับไม่กินดีครับ
<laughs>
ซื้อน้ำเหรอ
ครับซื้อน้ำซื้อน้ำได้ก็ได้
ซื้อน้ำซื้อน้ำเลยละ เป็นยังไง
อย่างพอกายอย่างยื่นนี่มั้ย
ไป เดินไป
เดี๋ยวต้นไหมครับรถเลย
เออพี่ก็
เดี๋ยวผมขับรถไปกัน
เอากำลังกันเลย
เดี๋ยวขับรถไปซื้อน้ำให้
พี่ปิดยัง ปิดยังปิดแล้วเหรอ
ไปเลยพอกาไปเลย ไปแล้วนะจ๊ะ
ปิดแล้วปิดแล้วแล้วนี่ เก็บแล้ว
อย่าแก้แก้งานต้น เดี๋ยวผมเยาไม่ได้
ปิดแล้ว
เสียใจแล้วเนี่ย
เอาน้องเอาออกกล้องมา หันกลับหน้ากล้องนี่ ครับผม ทีแรกว่าที่ไปซื้อน้ำนะจังพอดีร้านน้ำปิดแล้วได้แต่โรตีเดี๋ยวไปเปิดดูที่บ้านเดี๋ยววันนี้ก็ ช่อง GNN Channel ผมเสียก้อนสายพันกับ
น้องนัดเลยครับ
กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับช่วงโควิดช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถ
อย่าลืมครับใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วย
มัน มันใส่
อันตรายครับอันตราย
มันไปเป็นเพื่อกันนะ อ่ารักตัวเองแล้วก็
ครับ
มันก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับพวกเราช่อง GNN Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเปิดเลยรถที่ที่บ้านครับ